วันนี้ทำไก่ใต้น้ำกินค่ะเพื่อนๆ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูมัวแต่รีบ รีบทำรีบเสร็จ ดู น่ากินไหมคะเนี่ยทำเสร็จแล้วนะเนี่ย นี่ค่ะ วันนี้ทำไก่ใต้น้ำกิน ก็ มีข่าตะไคร้เนาะ ข่าตะไคร้ทุกคนอาจจะทำเป็นนะ แต่ไปซื้อไก่เหนียวมา สองน่อง สองน่อง150 บาท 150 บาท ซื้อมา ทีนี้ก็ มาตำเพี้ยเครื่องแกงใส่ก็มีข่าเอ้ยมีตะไคร้ไม่มีข่ามีตะไคร้กระเทียมหอม นะคะตำให้คลุกคลุกคลุกแล้วก็ปรุงรส ปรุงรสให้เรียบร้อย แล้วก็มานึ่งใส่ น้ำอยู่ประมาณน้ำเอาใส่หม้อนึ่งอะนะ น้ำเนี่ยน้ำเนี้ย น้ำเนี่ย ประมาณสามน้ำตั้งไว้ข้างบนหม้อนึ่งทุกคนอาจจะทำเป็นแล้วแหละค่ะ คนอีสานบ้านเดียวกับเรา วันนี้พอทำ ลืมถ่ายให้ดูเพราะว่า รีบ ไหนจะรีบทำกับข้าวกิน ไหนจะรีบทำของไว้ขายพรุ่งนี้ไง ก็เลยไม่ได้ทำให้ดู เนี่ยเป็นใส่หม้อนึ่งนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ย ทำไว้กินพรุ่งนี้ ตอนนี้กินยังไม่ได้หรอกเพราะว่ามันดึกแล้ว ประมาณทุ่มกว่าแล้วยัง ไม่ได้กินข้าว เพราะว่าจะกินข้าวประมาณบ่าย 4 โมง เนี่ยนะทำไว้กินพรุ่งนี้ นี่น่ากินมากเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ไก่ใต้น้ำ แต่ทุกคนวันนั้นก็ทำไก่ใต้น้ำไอ้ไม่ใช่ไก่ใต้น้ำกระดูกใต้น้ำกระดูกใบพายใต้น้ำแต่ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดู แต่วันนี้ถ่ายให้ดูแล้วนะจ๊ะ ถ่ายดูนี่แหละไม่ได้ดู วิธีปรุงก็ปรุงทั่วไป ที่เราปรุงกับข้าวนะคะเพื่อนๆ น่ากินแต่เป็นต้องเป็นไก่เหนียวนะไก่เหนียวซื้อแบบน่องสะโพกเขานะ่ะ ซื้อน่องสะโพกเข้ามา แล้วเราก็มาทำใส่ใบกะเพราใส่อะไร เราก็ปรุงแล้วก็มาทำนี่น้ำเราไม่ได้เติมนะเพราะว่าน้ำมันจะเป็นน้ำไก่ใช่ไหม น้ำไก่ออกมา ทำเสร็จแล้วจ้ะ เนี่ยไว้กินพรุ่งนี้แหละ พรุ่งนี้เช้าเช้า แต่ตอนคืนไม่ได้กินแล้วหมดเวลากินแล้วค่ะ ทุ่มหนึ่งไม่กินข้าวแล้วนะกินอยู่ประมาณบ่าย 4 โมง นี่ ทำเสร็จก็เอาวางไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาอุ่นกินนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมลองไปทำกินนะ ปรุง เหมือนกันทุกคน ใส่ผงนัวใส่อะไรเครื่องเทศก็มีตะไคร้นั่นแหละตะไคร้ ต้นหอมหัวหอมอะไรแล้วแต่เราจะใส่ ใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ ขอบคุณนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูถ่ายดูตอน ทำเสร็จแล้วเสียดายมากเลยรีบอะเรื่องของเรื่องรีบ ไหนจะทำของกินด้วย ไหนจะทำของไปขายด้วย ก็เลยรีบไม่ได้ถ่ายให้ดู ขอบคุณนะคะ